และตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ที่ภูเขาแองเจิลยังไงแล้ว โอ้โห ฉากอลังการมาก ไปเดินทางกันเลย สบายช่วงแรกๆ สบาย เฮ้ย อุ้ย โอ้โห ปีนได้เหรอ อ้าว checkpoint ปะ โอเค อลังการจัดครับ ตรงนี้ไปยังไงวะ อ๋อ ปีนนี่เหรอ อ่าฮะ อย่าบอกนะว่า เลาะโซ่ไปด้วยเหรอ โอเค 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 เข้าใจแล้ว <laughs> ถ้าเราตรงไปเลยได้ปะ ไม่ได้ โอเค ลง อุ้ย ใครวะน่ะ มีบันไดด้วย อะไรอ่ะ ยีน้อนผีเสื้อ ตรงกลางมีดาบอันมหึมาปักอยู่ แล้วยังไงอ่ะ ไปทางนี้ครับ อุ้ย โหย มันมีร่อง มีร่อง ระวังตกเลย โอ้โห มีกิ่งไม้อันใหญ่ โอ้โห เข้าถ้ำเลยเหรอ อันนี้ดูอันตรายนะ เฮ้ย โอ้โห มีคนแซงตกใจ ไปเลย ไปเลย เฮ้ย จุดที่4สินะ อันนี้มันเป็นไงวะ มันหมุนไหม ไม่หมุนนะ ก็ไม่ยาก อู้ อุ้ย ทำไมวิ่งเร็วจังอ่ะ เอา <laughs> อยู่ๆก็มีคนมาแบก ไปด้วยกันมาล่ะ 3 คน เฮ้ย ไปได้ด้วย <laughs> โอ้วะ เยอะ <laughs> บาดเสียวจัด เฮ้ย จับจังหวะดีๆ ก็ไม่ยากเท่าไหร่ นี่ โชว์มุมกล้อง สบายครับ โอ้โห สวยนะ เฮ้ย ใจเย็นๆ ทำไมอะข้างล่างมันเป็นลาวาหรือเปล่า เอ้ย มันเป็นลาวา ดูสิ ลงไปนี่ร้อนตายเลยนะ เราต้องเหยียบใบบัว ไปกันต่อเลย อุ้ย เอ้า มันก็ไม่ยากนี่ เออ อันนี้คืออะไร น้ำตกแล้วเราต้องไปยังไง ถ้าเรา ลงน้ำตกได้ปะ เออว่ายน้ำเล่นเลย checkpoint ดีกว่าอันตราย เฮ้ย อ๋อตายขอบเอ้า ตายเส้นๆ หืม นี่อะไร นี่มันเสาโรมันไม่เหรอเราไปตรงนี้ได้ปะ ตัวเกมบอกมึงอย่าโกงโอเคครับไม่โกงก็ได้ เฮ้ย โอ้โห เกิดอะไรขึ้น อา โอ้โห นี่เรามาจากทางนั้นใช่ไหมเรากำลังเดินทางไปยังสวงสวรรค์อยู่เปล่าเนี่ย <chuckles> อุ๊ยสวยมากโอ้โฮ นี่ผมต้องใช้โซ่ยักษ์อันนี้เลย อะไม่ยากไม่ยาก pattern มันเท่ากันหมด หาจังหวะดีๆในการโดด อะ นี่ไต่ขอบๆงี้เลยชัวร์สุด เมื่อกี้โซ่ลื่นนะ checkpoint โอ้โฮโล่งใจ เย้ยมีคนมา โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โฮโซ่อีกแล้วไปเลย มีชั้นบรรยากาศเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น โอ้โฮนี่มัน อยู่บนไหนแล้วเนี่ยสวงสวรรค์ใกล้แล้วเหรอ บันไดขึ้นไปเจอกับ โอเคพักแป๊บหนึ่งแล้วเราก็ไปกันต่อ อีกแล้วโซ่อีกแล้ว เก่งมาก เฮ้ยๆๆมีน้ำมีน้ำ ลื่นเปล่าเนี่ย เปิดคาเฟบนนี้เนาะโอ้โฮสั่งกาแฟกิน อา ไอ้หมอนี้มัน speed จังวะ อะ นายไปได้ buff อะไรมา อืม เย้ย อืม อาเอ๊ะ ถึงแกนกลางแล้วสินะอย่าตกนะตั้งใจเล่นอยู่ อุ๊ยไกลเลยเหรออุ๊ยอันนี้อย่างกว้าง มันโดดไปถึงจริงๆเหรอเนี่ย เฮ้ยอย่าโลกอย่าโลก ในที่สุดมีให้เลือกสี อะไรอะเขียวชมพู เหลือง น้ำเงิน1 2 2อ๋อเข้าใจแล้วก็คือถ้าเกิดอยู่จุดสีเหลืองก็ต้อง ไป2 2 1ว่ากลาง กลาง2อัน แล้วก็1คืนนี้ ยังไม่ได้ดูสีเขียวเลย มาฮึบฮึบฮึบ โอเค อุ้ยตามเพื่อนไปเลย1มาตามมาเลย follow me เฮ้ย อ้าวใครตกอะ3 2 1นี่โอ้เป็นไง ช่ำชองอุ้ย มีปีกด้วย นี่โซ่ทอง ยู สวยมาก ขี่นางฟ้าขี่เทวดา เย้ย โอ้ห้ามตกเลยนะ <chuckles> แม่งโคตรไกล โอ้ยมีถึงเมฆแล้ว เราลุ้นเธอคนนั้นก่อน ฮึบ ว้า so good ไปกันเลยน่าจะถึงแล้วล่ะ สวัสดีครับนี่ที่ไหนครับ อุ้ย เป็นยังไงเล่า โอ้โห บัลลังก์เฮ้ยมีปีก เฮ้ย <laughs> อย่างเท่ โอ้มีSGUYMONตัวใหญ่เบิ้มด้วย มันบินไงวะเฮ้ยไปแล้ว นี่สินะความพยายามทำให้เรา ได้เป็น เทวดา ฮูเฮนรี่อันบิออนวู้ฮู้ ว้าว <laughs> เฮ้ยตกตกเฮ้ยตกตกตก เฮ้ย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 เย้ย โอ้โหดีจัด บินได้ด้วย เอาละฮะ ขอบคุณที่รับชมนะฮะแล้วเจอกันใหม่ครับ อาริกาโตไปแล้ว ถ้าเราเต้นไปด้วยทำไงวะ เฮ้ยถอดปีกชิบหายแล้วกูถอดปีกฮึ